สวัสดีตอนเช้านะครับ วันที่ 12 ธันวา 67 นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ 12 ธันวา 67 ครับ มีแม่คะนิ้งแรกของปี สวัสดีตอนเช้านะครับ วันที่ 12 ธันวา 67 นะครับ วันนี้มีแม่คะนิ้งนะครับ วันที่ 12 ธันวา
สักกำถ้าจะเต็มอ่ะคนมันเริ่มขาวแล้วล่ะ
67 นะครับ ชัดดีนะ 12 ธันวา 67 ครับ แม่คะนิ้งแรกของปีนี้